สวัสดีครับ มื้อนี้ พามารู้จักสมุนไพรที่
หายาก
มีสรรพคุณ เฮ็ดให้ขยายให้น้องชายขยายตัวครับ เป็นสมุนไพรที่ปู่ย่าตายายเว้าเล่าขานกันมาครับ พี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่หายากครับ
แต่เราเห็นเป็นหมื่นๆบ่บอกเด้อ
แต่เราเจอครับพี่น้องครับ เจอเยอะๆเลยครับ บ่บอกพี่กัดตรงไหนครับ <laughs> ดูธงครับพี่น้องครับ ล้วนๆเลยครับ แมนเบิดเลยครับพุทธะ
ก็สิบ่ได้เมื่อดอก
แมนเบิดเลยครับ สมุนไพรอันขยายน้องชายนะครับเด้อ เต็มเบิดเลยครับ ซอยให้น้องชายยาวๆครับ พี่น้องครับ เป็นสมุนไพรโบราณเฮาครับ
คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสกุลในเบิ้งครับ
มาเจอกันกับไมค์ออมสินครับ ตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดแต่จะไม่บอกว่าอยู่ไหนครับ เพราะว่าเรามาเจอของดีแล้วผมขับรถหาทั้งวันวันนี้คุณผู้ชม มาไกลมาก มาเกือบเท่าไหร่อ่ะ400-500 กิโลเมตรจากบ้านนะครับ ไม่คิดว่าจะเจอท้อแล้วเกือบร้องไห้แล้วคุณผู้ชม แต่วันนี้ผมเจอแล้วครับคุณผู้ชม แต่ผมจะไม่บอกนะ ถ้าใครอยากได้สั่งเลยครับคุณผู้ชมครับไปดูกันเลย คุณผู้ชมครับ นี่คืออะไร นี่คือป่าดู่ทุ่งครับคุณผู้ชม เรามากับพี่ติ๊กเหมือนเดิมพี่ติ๊กสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ดู่ทุ่งเป็นหมื่นๆต้นอ่ะคุณผู้ชม เยอะมาก คุณผู้ชม ผมไม่คิดว่าจะมาเจอ ผมขับรถมาตั้งไกล ตอนแรกผมท้อแล้วอยากกลับบ้านแล้ว ก็มาไกลมากจริงๆคุณผู้ชมครับดูลักษณะต้นของเขา เขาจะสูงได้แค่นี้เองนะคุณผู้ชมนะ จะไม่สูงครับ เวลาเขาแผ่ออกมาจะแผ่ออกมาแบบนี้เลย มาดูลักษณะใบครับ ลักษณะใบเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ ออกจะเหลืองๆแล้วเส้นลายจะชัดเจน
ลำใหญ่ขนาดครับ
จะนานๆนิดนึงคุณผู้ชมแต่ไม่นานมาก
โอ้โหครับ
ลำต้นเขาเหมือนกันจะนานๆนะครับคุณผู้ชม
รับรองใหญ่ยาวภายใน20 นาทีครับ
ตอนนี้เป็นสมุนไพรที่เป็นที่ต้องการมากทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ ดูครับ แล้วคุณผู้ชมสังเกตต้นไม่คิดว่าจะเจอจริงผมท้อแล้วตอนแรกจะกลับบ้านแล้ว จะกลับที่นครพนมแล้วครับ พี่ติ๊กกำลังขุดครับตรงโน้น สมุนไพรชนิดนี้ช่วยให้ขยายใหญ่ได้ใช่ไหมครับช่วยให้น้องชายใหญ่ขึ้นได้ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะส่วนคุณผู้หญิงก็ใช้ได้คุณผู้ชมเขาเอาไปทำเป็นเครื่องสำอาง มีของโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับเอาไปใช้เป็นยาแก้ฝ้าได้ด้วย
เฮ็ดให้หน้าอกใหญ่ได้พร้อมนะครับเด้อ
ดูครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวผมจะขุดให้ดู เอาหัวมันก่อน เราจะขุดยากมากเลยนะครับ
มีหินครับคุณอยากไหมครับ
ก็ดินค่อนข้างแข็งมากเลย โอ้โหหัวใหญ่มากพี่ติ๊ก พี่ติ๊กเวลาขุดน่ะ เอาอัน มัดกระจุกขึ้นจะได้ไม่สับ
จ้า อันนี้ต้นเก่าต้นแก่อ๋อม
นั่นแหละ ให้อันนี้จะขุดให้คุณผู้ชมดูก่อน
คุณผู้ชมครับเบิ่งดูละครับดูทุ่งครับบักใหญ่ครับ
พี่ติ๊กมันจะลึกไหม
ลึกอยู่จ้ะ
แล้วเราก็จะมาเก็บเมล็ดไปขยายพันธุ์
ลำนี้บ่ต่ำกว่า10 ปีครับลำนี้ครับ
นี่ไม่มีเมล็ด
ใหญ่เลยครับเป็นยาดีเลยครับนี่
โอ้เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้ว ขับรถมาตั้งใจ ดูมันได้
เต็มเบิดเลยครับ ดูทุ่งครับ
โอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชม ผมพาขุดยาวๆเลยนะ
คุณหมอกำลังขูดครับ หมอออมครับ หมอออมครับ
สวัสดี
stop ไว้เห็นไหมครับ stop ไว้เห็นนะครับท่านผู้ชมได้แล้วครับ สมุนไพรดู่ทุ่งครับ
ใหญ่ค่ะ
สมุนไพรโบราณเฮาครับใหญ่ยักษ์ครับเลยครับ
ใส่คอเบิกนกพี่ติ๊ก พุทธาพุทธาเบิกแป้งทางในพี่น้องเอ้ย
ถ้า20 นาทีรับรอง ปืนขึ้นเลยครับใหญ่ยักษ์ครับ
ใหญ่
เป็นสมุนไพรโบราณเนาะ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับ สืบทอดกันมาครับคนอีสานเฮาครับ เอาไปขยายน้องชายครับรับรองว่าเท่าแขนครับ ครับ เมื่อนี้กับพามาขุดดู่ทุ่งครับ ครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ